แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เจินเจียวเจียวฉันบอกไปแล้วไงว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเสี่ยวมู่ ฉันเป็นคนขอร้องให้เขาคืนดีกับฉันเอง เพี้ยหยุดวุ่นวายและเป็นผู้หญิงบ้าไร้สมองได้แล้ว เอ๊ะได้นายจะเอาแบบนี้ใช่ไหมเซียวเฉินนายอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน และฉันก็ไม่มีทางปล่อยพวกเธอได้มีชีวิตที่สงบสุขแน่ เสี่ยวมู่เธอไม่เป็นไรใช่ไหมเธอไม่ต้องห่วงนะฉันจะไม่ยอมให้เขารังแกเธอได้อีก เออช่างเถอะยังไงมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ พวกนายทานเถอะ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังมีธุระต้องไปทำ ฉันกลับมหาลัยก่อนนะ นั่นใครอ่ะทำไมถึงได้ทำตัวโอเวอร์ขนาดนั้น เฮ้ย เป็นคนรวยนี่มันน่าอิจฉาจริงๆเลย เจียวเสี่ยวมู่ เอ๊ะ เสื้อผ้าที่เธอใส่อยู่เป็นของไอ้ผู้ชายตัวไหน เออ สู่เหยาเฉิง ก็เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เธอเรียกไม่ผิด ฉันเอง นี่มันชุดใคร เออ ชุดของแฟนฉันน่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่เจอกันแค่วันเดียวเธอก็แอบไปหาผู้ชายคนอื่นลับหลังฉันแล้วงั้นเหรอ ผู้ชายอื่นอะไรกัน เขาน่ะเป็นแฟนฉันนะ ว่าแต่คุณเหอะเป็นอะไรกับฉันเหรอ อ๋อ ฟุบ เอ๊ะ ปล่อยฉันนะ เอ๊ะ นี่คุณอย่ามาทำอะไรบ้าๆนะ ตอนนี้ฉันมีสถานะเป็นพนักงานของคุณ เธอเป็นคนแรกที่กล้าหนีต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ว้าย นั่งดีๆ ไม่งั้นฉันไม่รับปากว่าจะไม่ทำอะไรเธอ
เออ
ลงมา
เรามาที่ทำไมฉันอยากกลับมหาลัย
จะเดินดีๆ หรือจะให้ฉันอุ้มเข้าไป
ไม่ต้องไม่ต้อง เราไปกันเถอะ โอ้พระเจ้า เสื้อตัวเดียวกับรองเท้าคู่หนึ่งของที่นี่ ราคามันมากกว่าเงินเดือนของฉันซะอีก ประธานสูนับเป็นเกียรติมากๆเลยล่ะค่ะ ที่วันนี้ท่านมาที่ร้านของเราด้วยตัวเองร้านเล็กๆของเรารู้สึกไม่คู่ควรกับท่านเลย
เอารองเท้ามาเขาคู่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนชุดให้เขาด้วย เธอไปเลือกชุดที่ชอบมาสักชุดสิ อย่าฉันต้องพูดซ้ำอีกรอบ ผ่านไปหลายปีมากแล้ว ไม่มีใครเข้าตาฉันแบบนี้
ห้องลองชุด พี่พนักงานคะ รบกวนคุณช่วยรูดซิปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ ไอ้คนลามก คุณเข้ามาทำไม
ไหนๆเธอก็เรียกฉันว่าคนลามกแล้ว งั้นเธอคิดว่าฉันเข้ามาทำอะไรในนี้แล้ว
อีปล่อยฉันนะ ฉันจะออกไปข้างนอก
ฉันไม่อนุญาต
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
ฟุบบ้าจริง กัดฉันอีกแล้ว
คุณผู้หญิงคะ เสื้อผ้าของคุณ มีน่าเชื่อใจไอ้คนลามกคนนี้ง่ายๆเลย ตอนนี้ไม่มีเงินจ่าย ฉันก็ไปไหนไม่ได้นะสิ
ไม่หนีแล้วเหรอ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าหนี้ของเธอแล้วนะ
ชุดกระโปรง 12,000 รองเท้า 350,000 นี่มันปล้นกันชัดๆเลย ฉันขอคืนชุดค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ชุดที่ซื้อไปแล้วทางร้านเราไม่รับคืนนะคะ
ฟุบอย่าทำให้ฉันขายหน้า เธอใส่ไปแล้ว แต่คิดจะเอาไปคืนเนี่ยนะ
ก็ได้ก็ได้ในเมื่อคุณชายถูกอยากมอบให้ฉัน งั้นฉันก็จะฝืนใจรับไว้ก็แล้วกัน
ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะให้เธอในเมื่อเธอไม่มีเงิน งั้นก็ใช้วิธีอื่นมาคืนให้ฉันก็แล้วกัน ฉันจะได้ไม่ขาดทุน
เฮ้ยทำไมนายถึงได้หน้าด้านขนาดนี้ฮะ มีประธานจอมเผด็จการที่ไหน เหมือนนายอีกไหมเนี่ย ฉันจะไม่ทะเลาะกับคุณแล้ว ส่งฉันกลับมหาลัยเถอะ ฉันยังต้องย้ายที่อยู่อีกนะ
นี่เธอกล้าสั่งฉันเลยเหรอ
เสียเวลาไปมากขนาดนี้ คงไปบ้านคุณยายไม่ทันแล้วล่ะ เฮ้ย สู่เหยาเฉิงไอ้ผู้ชายน่ารำคาญ
เจียวเสี่ยวมู่ พรุ่งนี้อย่าไปทำงานสายล่ะ
เอ๊ะเฮ้ยชาติที่แล้วฉันคงติดหนี้เขาจริงๆ
คุณชาย คุณท่านมาแล้วครับ ท่านรอคุณชายมานานมากแล้ว ดึกขนาดนี้เพิ่งจะกลับไปไหนมา ที่พ่อมาครั้งนี้มีเรื่องไม่สบายใจอะไรอีกล่ะ การแต่งงานเพื่อธุรกิจแกคิดไปถึงไหนแล้ว เฮ้อเวรกรรมจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะแม่แกจากไปเร็ว และฉันมีความรู้สึกผิดอยู่ในใจ ฉันคงไม่ปล่อยให้แกยโสโอหังอยู่แบบนี้หรอก คนที่ไม่มีคุณสมบัติมากพอจะพูดถึงแม่ก็คือพ่อ อย่าคิดเอาแต่เรื่องงานบ้าบอนั่นมาบังคับผมอีก ฟ้ามืดแล้วคิดว่าพ่อคงไม่ชินกับการนอนที่อื่น ลู่เฟิงส่งคุณท่านกลับด้วย ฉันจะไม่ยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ฉันกำลังปกป้องอยู่อีกแล้ว
ตูดใครเนี่ยโทรมาแต่เช้าเลย ฮัลโหลใครคะ ที่รักฉันกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะ ไม่เจอกันตั้ง3 ปีเธอคิดถึงฉันบ้างมะ คู่เหลียงหัวในที่สุดเธอก็ยอมกลับมาสักทีนะฉันอยู่มหาลัยเธอเราอยู่ที่ไหน ที่รอฉันแป๊บนะฉันใกล้จะถึงมหาลัยแล้วล่ะ <laughs> ฉันอยากจะเจอเธอจนแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ที่รักฉันมาแล้ว จุ๊บ ไม่เจอกันนาน3 ปียังเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ทำไมเธอกลับมากระทันหันแบบนี้ล่ะ เรียนครบทุกหน่วยแล้วล่ะก็เลยจบเร็วกว่ากำหนดเป็นไงเพื่อนจะเก่งไหม เธอมาได้ถูกเวลาฉันเพิ่งตัดสินใจว่าวันนี้จะย้ายออกจากมหาลัยไปอยู่บ้านคุณยายพอดีเลย เต็มใจสุดซึ้งที่จะช่วยออกแรงเพื่อเธอฮองเฮาของฉัน ดีใจมากนะที่เธอมาไม่งั้นฉันคนเดียวคงไม่ไหวแน่ๆ ทำไมร่างกายถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ซะแล้วล่ะหรือว่าไปปล้ำกับผู้ชายตอนฉันไม่อยู่หรือเปล่า รู้สึกตัวโล่งๆไหม คงมีเธอคนเดียวเท่านั้นแหละที่คิดอะไรแบบเนี้ย
เสี่ยวมู่ไม่เจอกันนานเลยนะเธอสบายดีไหม
ไม่คิดเลยว่าพี่เยี่ยนเจ๋อที่ดูสุภาพมีมารยาทมากๆมาตั้งแต่เด็กตอนนี้จะสูบบุหรี่ด้วย ทุกคนโตกันหมดแล้วจริงๆ พี่เยี่ยนเจ๋อฉันสบายดีค่ะ พี่มาช่วยเซียวมู่ย้ายของกันก่อนแล้วคืนนี้ก็ไปฉลองที่ฉันกลับมาดีมะ
จ้าตามที่เธอว่าเลย เวลาเซียวมู่ยิ้มน่ารักจัง
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะ
ขอบคุณอะไรกันพวกเราน่ะโตมาด้วยกันไม่ต้องเกรงใจขนาดนี้หรอก
นั่นน่ะสิคนกันเองจะมาพูดจาเกรงอกเกรงใจอะไรกันไปกันเถอะเราแยกของของเธอไปบ้านคุณยายก่อน เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเราจะไปฉลองกันที่ไหนดีล่ะ